ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ น้องๆขอรับ พี่ไทยเคยพาน้องๆเลือกหาหนังสืออ่านให้ตรงกับความต้องการแล้ว คราวนี้เมื่อถึงเวลาอ่านหนังสือ น้องๆก็ต้องมีมารยาทในการอ่านด้วยนะขอรับ ไม่ว่าน้องๆจะอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ร้านขายหนังสือ หรือที่ใดก็ตาม น้องๆควรมีมารยาทที่ดีในการอ่าน ดังนี้นะขอรับ หนึ่ง ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น สอง ไม่นำอาหาร ขนม หรือเครื่องดื่มมารับประทานขณะอ่านหนังสือนะขอรับน้องๆ สาม น้องๆต้องอ่านหนังสือด้วยความสงบเรียบร้อย ข้อสี่คือ เมื่ออ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปเก็บที่วางหนังสือเดิม ข้อห้า น้องๆต้องไม่ขีดเขียน พับ หรือฉีกหนังสือเพื่อเก็บเป็นของตนเอง รู้มารยาทในการอ่านแล้ว อย่าลืมปฏิบัติตามนะขอรับ แต่ตอนนี้ถึงเวลาฝึกทักษะในการอ่านบ้างแล้ว น้องๆ ลองอ่านไปพร้อมๆกับพี่ไทยนะขอรับ จะได้อ่านเก่งๆ อ้อ น้องๆ ตั้งใจอ่านและจับใจความนะขอรับ จะได้ตอบคำถามหลังอ่านได้ไงล่ะขอรับ เรื่องส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย มีคุณค่าทางอาหารและเศรษฐกิจ มีถิ่นเดิมอยู่ในเอเชียอาคเนย์ เป็นผลไม้แถบเขตร้อนและเขตอบอุ่น สำหรับในไทยปลูกได้แทบทุกภาค ส้มมีหลายพันธุ์ เช่น ส้มเขียวหวาน เปลือกบาง รสหวาน ปลูกมากในไทย ส้มจีน ปลูกมากในจีน เปลือกหนาและขรุขระ ไส้กลวง ส้มโอ เป็นส้มผลใหญ่ เปลือกหนา กลีบใหญ่ ส้มเกลี้ยง ปลูกที่อเมริกา ปอกเปลือกยาก เหมาะที่จะคั้นน้ำดื่ม ส้มจุก ปลูกได้ที่ภาคใต้ของไทย มีจุก ปอกเปลือกง่าย ส้มจี๊ด มาจากจีนและญี่ปุ่น ผลเล็ก เป็นไม้ประดับมากกว่าส้มพันธุ์ต่างๆ น้องๆ เผลอไม่ได้ตั้งใจฟังหรือเปล่าเอ่ย ถ้าน้องๆตั้งใจจับใจความ ก็ตอบคำถามเหล่านี้ได้แน่นอน ข้อหนึ่ง ส้มโอมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือ ลูกจะมีขนาดโตกว่าส้มพันธุ์อื่นๆขอรับ ข้อสอง น้องๆจะจำได้ไหมขอรับว่า ส้มจีนปลูกมากที่ใด ตอบว่า ปลูกมากในประเทศจีนนะขอรับ และข้อสาม ส้มเขียวหวาน ปลูกมากในประเทศอะไร คำตอบคือ ประเทศไทยนั่นเอง ข้อสี่ น้องๆจะรู้ไหมนะว่า ส้มเกลี้ยงมีถิ่นกำเนิดมาจากที่ใด ประเทศอเมริกาไงขอรับน้องๆ ข้อห้า พี่ไทยถามว่า ส้มจี๊ดมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือ ลูกเล็ก และใช้เป็นไม้ประดับขอรับน้องๆ อ่านมาก เก่งมาก ได้ความรู้มาก แต่ห้ามลืมปฏิบัติตามมารยาทการอ่านที่ดีนะขอรับ
ในเรื่องมารยาทในการเขียนอ่ามารยาทในการเขียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะนักเรียนลองมาดูกันว่านะคะในเรื่องของมารยาทในการเขียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปดูให้นักเรียนอ่านและสังเกตบทสนทนาระหว่างกบกับมด นะคะในเรื่องของกบกับมดนะคะคนแรกเลยก็คือมดนะคะมดเขาบอกว่าเมื่อวานฉันไม่ได้มาโรงเรียน ขอยืมสมุดจดการบ้านของเธอหน่อยนะจ๊ะ กบขอให้เขาพูดว่าได้สิเมื่อวานมีการบ้านไม่มากนักหรอก ต่อไปนะคะมด โอ้โห เธอจดการบ้านลายมือสวยอย่างนี้เชียวหรือมิน่าล่ะคุณครู ถึงชมเธอเสมอว่ามีมารยาทในการเขียนอ่านะนักเรียนในเรื่องของมารยาทในการเขียนเนี่ยมันเป็นยังไง นะมันมีอะไรบ้าง นะ นักเรียนเข้าใจง่ายๆเลยนะคะในเรื่องของมารยาทในการเขียนนั่นก็คือ หนึ่งนะคะเขียนหนังสือ ลายมือเนี่ยจะต้องเป็นตัวบรรจงนะคะเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดอย่างเป็นระเบียบและอ่านง่าย นะคะการเขียนสะกดคำเขียนให้ถูกต้องวางรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกต้องนะคะต่อไปรักษาความสะอาดในการเขียน นะคะนักเรียนจะต้องไม่ขูดนะคะขีดหรือค่าทิ้งถ้าเขียนผิดให้ทำยังไงคะอ่าให้เอายางลบลบนะคะนะลบให้สะอาดนะคะต่อไปใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสม กับเวลาสถานที่และบุคคล นะคะรับผิดชอบในสิ่งที่เขียน ตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่านงานเขียนที่ดี อพอนักเรียนเขียนเสร็จมันก็ต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องตรวจสอบความถูกต้องนั่นก็คือเราก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของการเขียนให้ดีนะคะเขียนสะกดคำถูกไหมคำผิดคำถูกการวางรูปสระวรรณยุกต์อย่างที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะต่อมาไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะเพราะจะทำให้สถานที่นั้นๆสกปรกไม่น่ามองนะเราไม่ขีดเขียนตามฝาผนังตามโต๊ะนะคะ ตามประตูนะคะเราไม่ทำแบบนี้นะคะอ่าต่อมาไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นหรือเขียนข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะเราจะไม่ไปเขียนข้อความที่ไม่ดีตรงอ่าแถวแถวหน้าประตูบ้างนะคะข้างกำแพงบ้างแหละนะคะข้างโต๊ะที่ตัวเองนั่งอย่างเงี้ยนะคะเราจะไม่เขียนนะคะอันนี้คือในเรื่องของมารยาทในการเขียนนะคะมารยาทในการเขียนเนี่ยมีทั้งหมดแปดข้อที่คุณครูได้อธิบายลงไป นะคะ